ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องPY Farm นะครับ วันนี้มีโอกาสผ่านมาที่อำเภอท่าปา จังหวัด อุตรดิตถ์นะครับ มาเจอพ่ออะไรนะพ่อ
แมนครับ
พ่อแมนเนาะพ่อแมนเลี้ยงวัวมากี่ปีแล้วพ่อ
5-6 ปีแล้วครับ
5-6 ปีเนาะ5-6 ปีนี่ตอนแรกเริ่มแรกนี่เลี้ยงกี่ตัวครับ
เหลือ4 ตัว
4 ตัว แสดงว่าที่อยู่นี้ก็ขยายพันธุ์มาจาก
ขยาย
คอกเอง
ในคอกเองเลย
วัวต้นน้ำเลย
ครับทั้งหมด
ไม่ได้ไปซื้อมาเพิ่ม
ไม่มี
โอ้4 ปีนี่5 ปีได้เยอะขนาดนี้
ต้องเปลี่ยนพ่อพันธุ์
ครับต้องเปลี่ยนพ่อพันธุ์ต้องเปลี่ยนพ่อพันธุ์ไม่งั้นมันจะส่งผลอะไรครับถ้าไม่เปลี่ยน
มันแก่ตัวมันจะไม่ไหว
มันแก่ตัวมันจะไม่ไหว
น้ำเชื้อจะไม่แข็ง
ครับลงทุนตอนแรกเนี่ยซื้อมาเนี่ยใช้เงินเท่าไหร่ซื้อมา
ก็ประมาณ60,000 70,000อ่ะ
60,000 70,000เนาะ60,000 70,000ถ้ามาผ่านมา5 ปีเนี่ยขายไปก็เยอะ
เยอะ
ยังอยู่ก็เยอะ
เยอะ
แสดงว่าทำกำไรมาเกินคุ้มแล้ว
ทำมาเรื่อยๆกำไรมาเรื่อยๆ
เลี้ยงวัวนี่มัน ถ้าเทียบกับอาชีพอื่นนี่มันมีข้อดีข้อเสียยังไงพ่อ
วัวไปกว่า
ตัวไหนนะครับ
วัวไปกว่า
อ๋อวัวไปกว่าคือทำกำไรได้ดีกว่า แล้วขี้มันก็ได้ขาย
ขาย
ขี้มันก็ได้ขายแล้วก็ ทางนี้นะที่อุตรดิตถ์จะมีวัวขาวนะครับบราหมันสีขาวใช่ไหมพ่อหรือเป็นวัวไทยกลางเรา นี่ก็น่าจะเป็นบราหมันนะบราหมัน
อันนี้อะไรเนี่ย เรียกอะไรนะ
นี่ก็บราหมันนะครับ
กระบามัน
ครับบราหมันขาว ตอนนี้มีทั้งหมดกี่ตัวพ่อ
8 ตัว19 ตัว
18 ตัว19 ตัว
19 ออกของมันมาเรื่อยอ่ะ
มันออกมาเลยปีหนึ่งตกลูกได้กี่ตัวพ่อ
ก็แล้วแต่แม่มันกี่ตัว
แม่มีกี่ตัว
ต่อตัว
ปีที่แล้วพ่อได้กี่ตัว
7
7 ตัวโอ้
ตัว เพราะแม่มี7
ถือว่า
ตัว
แม่มี7 ตัวถือว่าทำกำไรตัวผู้แล้วก็ขายได้
ขายได้
ตัวไหนก็ทำแม่พันธุ์ต่อ
ได้ทั้งหมด กลางวัวก็
ครับ
ปล่อย
ครับ
ไม่เล็กเกินไม่ใหญ่เกิน
มีอุปสรรคหรือว่าปัญหาที่อยากจะแนะนำมือใหม่ไหมครับถ้าเกิดอยากเลี้ยงหรือมีข้อแนะนำไหม
อย่างนี้รายละเอียดไม่ค่อยเข้าใจอย่างนี้
ไม่เข้าใจ
มันไม่เหมือนกันนะเนาะการเลี้ยง
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
มันจะ
รูปแบบไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันอย่างของเรานี่ก็อุปสรรคก็
ไม่มี
ไม่มี
แปลงหญ้าเตรียมพร้อม
เตรียมพร้อมหญ้าแปลง
แพงโกล่า
กี่ไร่ครับ แพงโกล่า
5 ไร่
แพงโกล่า5 ไร่
5 ไร่อยู่แปลงนู้นแปลงนาแปลงนู้น
โอ้ แพงโกล่านี่มันปลูกยากไหมพ่อ
ไม่ยาก
แต่ขอให้มีน้ำใช่ไหม
เหมือนหญ้าแพทย์หญ้าอะไรพวกนี้
เราใส่ที่ดอนๆที่แบบไม่มีน้ำอย่างนี้ได้ไหม
ในนาเลยไม่มีน้ำอ่ะ
ในนา ไม่มีน้ำ
แต่หน้าแล้งต้องเอาน้ำใส่เอาปุ๋ยใส่
น้ำใส่ปุ๋ยใส่ เตรียมไว้สำหรับวัว
เตรียมแล้ว เพราะ
แล้วก็เราก็มีลวดอ่ะล้อมไว้
มีลวดมีหลักมีลวด
ทำนาที นะครับ
แต่หน้าเขาทำนาหมดก็
วัวสวยๆ
แคบแล้วนะ นี่ก็นาเขานู่นก็นาเขาเงี้ยเขาก็ปิดทำนาหมด
มันจะแคบเราก็ต้องอาศัยหญ้าตัวเองหญ้าที่เราเตรียมไว้
แคบ ตัดหญ้าตัวเองมาใส่โป๊ะ
เอาไว้เนาะ
กิน
วัวสวยนะครับวัวสวยแต่ว่า คุณพ่อยังไม่เปิดก็จะมีเปิดอยู่ตัวผู้แต่ว่า อาจจะเป็นญาติกันเอาไปนะครับ
อ่า
เนี่ยตัวผู้ที่เดินอยู่นี่ครับ
น้าจะเอาไป
น้าไป
เปลี่ยนพ่อมัน เอาตัวแดงมา มันเหมือนกัน
นะครับ ถือว่าเป็นอาชีพที่ มั่นคงนะเลี้ยงวัวมั่นคงแน่นอนหนึ่งคือได้กำไรแน่นอนยังไงก็ได้นะขอให้มีวัวตัวเมียกับตัวผสมครับ
อ่า
แล้วความเสี่ยงน้อยกว่าอาชีพอื่น
อย่างน้อยกว่า
คือไปลงทุนครั้งเดียว จากเงิน 70,000 นะ 70,000แล้วก็
อ่า เงิน70,000
มาตอนนี้น่าจะไม่ต่ำกว่าโอ้หลายแสนครับ
หลาย
หลายแสนละผมว่า เป็นอาชีพที่ ได้อยู่กับบ้านนะได้อยู่กับบ้านไม่ต้องไปจากบ้านเกิดเมืองนอนไปทำงานที่อื่นแล้วไม่ต้องเป็นลูกจ้างใครนะพ่อเนาะ
ไม่ต้องไปลูกจ้างใคร เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ได้เป็ดก็มี
มันดีตรงนี้แหละ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ได้
ไก่ก็มี
วันนี้ยังไม่ได้มีโอกาสไปชมนู่นนะครับคอกเป็ดคอกไก่คือทำได้หลายอย่างในเวลาเดียวกันด้วย
เวลาเดียวกัน
วัวแล้วก็ปล่อยไว้ ครับก็ ใครที่สนใจมือใหม่นะครับอยากจะลงทุนเลี้ยงวัวเนี่ยก็คือหนึ่งต้องมีที่
มีที่
แปลงหญ้าสองก็มีเงินทุน
เตรียมแปลงหญ้าก่อน
ครับมีเงินทุนไปซื้อแม่พันธุ์มา แนะนำยังไงตอนแรกเราซื้อมันถึงจะขยายเร็วพ่อ
ก็เป็นนาเขาแหละเขาแนะนำ
แม่ลูกไหม
ฮะ
แนะนำเอาแม่ลูกหรือว่าแม่สาว
แม่ลูกบางครั้งลูกติดมา
ลูกติดมา
อ่า
มันจะได้คืนทุนเร็ว
อ่าขึ้นทุนเร็ว
คืนทุนเร็วแล้วเราก็มาผสมต่ออีกมันก็จะคืนทุนเร็ว
ส่วนมากเขาจะไปซื้อวัวที่ ลูกเตรียมออกอะ บางทีก็ติดมา
ติดมา
ได้1 เดือน2 เดือนอะไร
มันก็จะขยายเร็วเนาะ
ขยายเร็ว
ขยายเร็ว
ถ้าแม่สาวมันช้าแม่สาวซื้อแม่สาวมาช้า
ครับ กว่าจะผสมเนาะ
อ่า
แต่ก็อยู่ที่ทุนของแต่ละคนด้วย
ใช่ใช่
บางคนทุนน้อยก็อาจจะได้แม่สาว บางคนทุนเพิ่มขึ้นมาหน่อยก็อาจจะได้แม่ลูก แต่เริ่มแรกก็ ค่อยๆเลี้ยงไปพัฒนาอย่าไปกระโดดใส่ทีเดียว
ค่อย ขยับขยายเอา
ขยับขยายเอานะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะ พอไว้แค่นี้ก่อนนะครับสำหรับมือใหม่ที่อยากเลี้ยงวัวก็
ครับ
น่าจะได้ประโยชน์อยู่ นะครับ ครับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณคุณพ่อมากครับครับสวัสดีครับผม
ครับครับครับ